ผ่านฉลุย แพทณปภาปล่อยลุคแซ่บปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน เรียกว่าทั้งสวยทั้งเก่งจริงๆค่ะสำหรับผู้หญิงคนนี้ แพทณปภา ที่มีงานลุมมาแบบไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวจ้า นอกจากเรื่องงานจะรุ่งแล้ว ด้านความสวย ความแซ่บก็รุ่งตีโค้งมาไม่แพ้กันเลยทีเดียว ถ้าเข้าไปส่องใน ไอ จี จะเห็นว่าเจ้าตัวฟาดลุคความเผ็ดบ่อยมากมากจนชาวเน็ตกดคอมเมนต์ไฟลุกให้ไม่ทันกันแล้ว ล่าสุดมาอีกเซตที่ดูจะไม่แซบแต่บอกเลยว่าแซบมากมากในลุคออกมาแนวชิคชิคชิลชิลเรียบเรียบเสื้อครอปโชว์เต้าบึ้มบึ้มอวด เอวเอส หน้าท้องซิกแพคหน่อยหน่อยมาพร้อมความโดดเด่นทาปากสีแดงแรงฤทธิ์แหมแหมแหมปากไม่แดงไม่มีแรงเดินเลยนะคะ โพสท่าชิคชิคน่ารักใสๆบอกได้คำเดียวว่าลุคนี้แซ่บเผ็ดผ่านฉลุย